สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ ฐิติคุณธนกิจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสามเจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับสังคมออนไลน์นะคะ นั่นก็คือแอป Grab ค่ะ หน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาในแอปนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าไม่รู้จะกินอะไรนะคะ สามารถเลื่อนดูเมนูอาหารได้เลยค่ะ ทางแอปจะมีแนะนำเยอะมากๆ และทางแอปนะคะก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ มาแนะนำเราด้วยค่ะ สามารถเลื่อนดูได้เลย โปรโมชั่นพวกนี้นะคะ จะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนค่ะ สามารถเข้ามาดูได้เรื่อยๆเลย หรือถ้าใครมีร้านในใจอยู่แล้วนะคะ สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ ทางแอปจะรวบรวมสาขาต่างๆ มาให้เราเลือกค่ะ เราก็กดเข้าไปร้านที่เราต้องการเลือกนะคะ เลือกเมนูที่เราชอบได้เลย หลังจากนั้นใส่รายละเอียดที่เราต้องการได้เลยค่ะ ทางแอปเนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะ เมื่อใส่รายละเอียดครบแล้วนะคะ กดเพิ่มไปยังตะกร้าด้านล่างนี่เลยค่ะ สุดท้ายกดสั่งซื้อค่ะ หลังจากนี้รอพี่ไรเดอร์มาส่งของได้เลยค่ะ เหตุผลที่แนะนำแอปนี้นะคะ เพราะมีโปรโมชั่นเยอะมากๆ ที่สำคัญใช้งานง่ายด้วยค่ะ เราสามารถสร้างอาชีพเพื่อหารายได้จากแอปได้ด้วยค่ะ Grab ดีกว่า foodpanda และ ไลน์ แมน ยังไง ไม่ว่าจะสั่งอาหารส่งของหรือเรียกรถ Grab มีครบจบในแอปเดียวค่ะ